ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะ mod เกมเป็นกันด้วยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะไม่ได้มาสอนลง mod นะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีเข้า konpeki plaza แบบง่ายๆนะครับ ก็ konpeki plaza คือโรงแรมที่วีไปกับแจ็คกี้นะครับ ก่อนที่แจ็คกี้จะตายนะ ซึ่งในโรงแรมนี้จะมีปืนพก kongou นะครับ มีดาบของ คุณปู่ซาบุโร่นะครับ มีเสื้อกับกางเกงของโยริโนบุ แล้วก็มีไข่อีกัวน่านะครับสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงอีกัวน่าก็ต้องมาเก็บไข่ในนี้นะ แต่นี่คือถ้าเราไม่เก็บเราจะกลับเข้าไปยังไงนะครับ คือเราต้อง teleport มาที่จุดจุดนี้ก่อนนะ จะติดทะเลเลยนะครับตรงนี้ พอเรา teleport มาถึง เราก็เรียกรถมานะครับ แล้วก็ขับไป ด้านหน้านะครับ ทางนี้ อ่า แล้วก็จะมีทางขึ้นไฮเวย์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ขึ้นไฮเวย์
I've had quite enough of this.
เนี่ยครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงสุดของกำแพงสีเขียวตรงนี้นะครับ ให้เราขึ้นไปบนรถ แล้วก็ต้องมี double jump ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีก็มันจะเข้ามาไม่ได้นะ เนี่ย แล้วเราก็เข้าไป ปกตินะครับ พอเราเข้ามาด้านในได้ แล้วก็เรียกรถอีกที่หนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าแล้วรถมันอยู่ไหนฮะ โอเครถมาแล้ว ถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดห้า เนี่ย มันไม่ต้องใช้รถนะครับ แต่พอขึ้นเป็น หนึ่งจุดหก เนี่ย มันต้องใช้รถ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะแก้ทำไมอ่ะ ให้มันเข้ายากๆอ่ะ แล้วก็ขับไปหน้าตึกนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีตะแกรงเหล็กมาปิด ถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า มันจะไม่มีนะครับ วิธีเข้าก็ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นต้องเอารถชิดกำแพงแบบนี้ก่อน แล้วก็ดูที่ล้อหลังนะครับ เอาให้ข้างหน้าเฉียงออกไปทางขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาล้อหลังเนี่ย ให้มันติดกับกำแพงนะครับ แบบนี้ แล้วก็ลงรถ รถมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยล้อหลังมันจะติดตรงนั้น แล้วก็ทางข้างหน้านี้มันจะเอียงๆมาอย่างนี้นะครับ วิธีก็คือให้เรามาอยู่มุมนี้นะครับ นั่งค้างไว้นะครับ แล้วก็ให้ตัว V มันไหลลงไปนะครับ แล้วประตูมันก็จะเปิดแบบนี้เลย แล้วเราก็เข้ามาด้านในได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็วิ่งมาทางนี้นะครับ ก็คือมาลิฟต์ตัวเดิมที่เราลงมาด้านล่างเป็นไงครับ รอลิฟต์นานจัง แล้วเราก็วิ่งกลับทางเดิมเลยนะครับ คือตอนที่เราทำ mission นี้อยู่อะเราวิ่งมาจากทางไหน เราก็วิ่งกลับไปทางเดิมนะครับ โอเค พอมาถึงต้นไม้ต้นนี้ให้เราขึ้นต้นไม้ต้นนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กระโดดขึ้นทะลุตรงนั้นไปเลยนะครับ ถ้ามันแสบตาก็ให้กดปุ่ม H นะครับ แล้วก็ skip time มาเป็นตอนกลางคืนนะครับ เพราะมันจริงๆเราไม่ควรจะเข้ามาได้ แล้วมันเกิดบั๊กขึ้นนะครับ โอ้โจดี้โทรมา
Hey, Judy, what's up?
ไม่รับไม่ได้ด้วย
V, can you come over stat?
แล้วก็มาปีนรั้วนะครับ
Something happened?
Yeah. Just come.
โอเค แล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นตรงนั้น มันอาจจะขึ้นยากนิดหน่อยนะครับ ตัวละครไม่ชอบเกาะ โอเค ขึ้นได้แล้ว ต่อไปเราก็ขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ขึ้นมาที่ห้องของโยริโนบุได้แล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้เก็บปืน kongou ปืน kongou อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้เก็บ relic นะครับ ก็อยู่ที่ศพของคุณปู่ซาบุโร่นะครับ ไม่ได้เก็บไข่อีกัวน่า ไข่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชุดของโยริโนบุขึ้นมาด้านบนจะอยู่ที่กระเป๋าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคาตานะของคุณปู่ซาบุโร่อยู่ด้านบนนะครับ นี่เป็นคาตานะ นี่ครับชื่อซาโตรินะครับ เป็นคาตานะที่จะทำ damage critical รุนแรงนะครับ แต่ว่าเวลาโจมตีปกติจะเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี Data Bank ของคุณปู่เขานะครับ ซึ่ง Data Bank ตัวนี้ต้องแฮกเลยนะครับ ก็กดตัว H มาที่ Journey นะครับ แต่แล้วก็เลื่อนลงมาที่ชาร์ต แล้วก็หา นี่เหรอ ไม่ใช่ นี่ นี่ครับ Diary แล้วก็กด Hack อ่า Security ก็จะมีมินิเกมให้แฮกอย่างนี้ ดี โอ้ย อาจจะไม่ผ่านนะ เออ ไม่ได้อัพพวกแรมตัวละครมาช่องมันน้อย เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี ปืนพก kongou มี ชุดสูทโยริโนบุ แล้วก็กางเกงโยริโนบุนะครับ ใส่แล้วกัน แบบนี้ นี่นะครับปืนพก วิธีกลับก็มาทางไหนกลับทางนั้นเลยนะครับ วิธีกลับ คนที่ไม่อยากรู้วิธีกลับก็กดข้ามได้เลยนะครับ ปกติผมจะทำ time stamp เอาไว้ ก็กดที่ time stamp ได้เลยนะครับ มันก็จะข้ามตรงนี้ไปเลย
Feeling tired, bored, powered.
ทีนี้เราก็จะกลับมาที่ที่ fast travel ที่เรามานะครับ ส่วนวิธีฟักไข่อีกัวน่านี่ก็คือไปที่อพาร์ตเมนต์ของวีนะครับ อพาร์ตเมนต์วี แล้วก็วางไข่ตรงนี้นะครับ
Now what?
Patience is a virtue.
Oh.
แล้วก็รอนะครับ เดี๋ยวมันก็ฟัก แล้วก็ถ้าอยากจะเลี้ยงแมวนะครับ ก็ให้ออกห้องของวีมาแล้วก็มาทางซ้ายนะครับ ตรงถังขยะตรงนี้นะครับ จะมีจานข้าวแมวอยู่นะครับ แล้วก็วางอาหารแมว เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็รอนะครับ เดี๋ยวแมวก็มา อาหารแมวซื้อจากร้านอาหารทั่วไปได้เลยครับ พวกร้านที่เป็นพวกร้านอาหารอะไรอย่างนี้ หรือร้านอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มีขายทั่วไปสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้ช่องของผมกันด้วยนะ